คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
โยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมน้าหมูสล็อตนั้นและวันนี้ <laughs> เต็มหน้าจอเลยกู <laughs> ก็ มาเจอกันอีกแล้วกับเกม Sweet Bonanza นะ <laughs> ในค่าย pragmatic <laughs> โอ้ยแล้วกูจะขำอะไรเยอะแยะเนี่ยมา ขอหลีก่อนแป๊บนึง เปิดตัวแบบบูมบูม โอเคก็ มาเริ่มกันดีกว่าทุน 13,000 นะคุณผู้ชมขอวอร์มเครื่องก่อนได้ไหมเนี่ย auto สัก10เทอร์โบนไป สัก10เทอร์โบน มายี่นะ จะปรับกราฟอุ่นเครื่อง อู้ไหลดีนะเนี่ย ไหลดีนะเนี่ยฟรีเกมไหลแบบนี้บ้างนะ ไหลดีจัง อย่าให้ถึงฟรีเกมกูนะสัตว์ ไปโอเค อุ่นเครื่องกันไปก่อนเลยคุณผู้ชมประมาณ 2,000 นะ เรามาดูคูณยี่คูณร้อย <laughs> มารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ เกมนี้ก็จะได้10หมุนฟรีนะคุณผู้ชม กับการซื้อฟีเจอร์โอ้ยคูณ8มาแล้วคูณ8มาแล้ว องุ่นต่อ อ๋อ ลูกอมสีเขียว คูณมาแล้วว่ะ10เท่าไหร่เนี่ย20ไม่ถึง20ว่ะ ดอกแรกก็เกือบได้คืนละ องุ่นแตงโมคูณ15คูณ20เว้ย กล้วยต่อ ป่ะ คูณ24ว่ะ ดอกนี้อัดไปอีก 3,000 ว่ะคุณผู้ชม <laughs> โคตรเอาเรื่อง สวีทโบนันซี่นะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ทำไมกูต้องตัดเสียงด้วยไป 3,000 หน่อเนาะเบิ่มเบิ่ม จับตาดู จับตาดูหูฟังมือเขียนนะ อมยิ้มสองมือสุดท้ายว่าไงโอ้โหคูณ10โอ้โหคูณอย่างไร แตงโมมาก่อนเลยมาก่อนหมู กล้วยมามีคูณ8รออยู่5คูณ8 200โอ้ย ไป auto คูณ10เหมือนเดิม <coughs> แล้วเราค่อยซื้อฟรีเกมนะ ปรับกราฟไปสัก10ก่อน จริงๆก็พอรู้ตัวดี สีน้ำเงินลูกอมสีน้ำเงิน โอ้องุ่น องุ่นกับลูกพีชเนาะสีชมพูสีม่วงๆแอปเปิ้ล ลูกอมสีน้ำเงินลูกอมสีเขียวกล้วยองุ่น เอ้า อยู่ดีๆก็แตกนอกให้ผม เฮ้ยตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3-4 โมงเย็นนะคุณผู้ชม เห็นคนอื่นเขาเล่นนะคูณร้อยคูณร้อยผมขอลองดูบ้าง กล้วยแตงโม อ่ะหมดละ ได้เวลาสั่งเวิร์น สั่งเวิร์นไปแล้ว ยังดีกว่ายังเยอะไปเยอะไป เฮ้ยกดผิดกดผิดอย่าโลกอย่าโลกเข้าใจนะ จะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งจะเป็นใหญ่ใจอย่าโลก <coughs> ไป เริ่มเกม ดอกแรกก็วืดเลยไม่น่ารักเลย ไอ้เหี้ยชิบหายละ อ๋อมีกล้วยมากับคุณ8โอ้โห8 7 7 8 60ชิบหายละกูน่าจะซื้อทิ้งไว้ก่อนว่ะ โอ้คูณ22คูณ22คูณ27 1,000ตามคืน โอ้โหคูณเยอะ โอ้โหคูณเยอะ แม่งได้ 1,000 ทวนเลยว่ะ จัดไปอีกรอบนึง ปกติจะปรับกราฟไม่ปรับแล้ว หัวร้อนเราอย่าใช้อารมณ์นะคุณผู้ชม อารมณ์ผสมพันธุ์ โอ้โหคูณโคตรเยอะ องุ่นมาก่อนจ้า องุ่นมาอีกแล้ว แม่งคูณ8คูณน้อยว่ะ ไม่ไหลเลยอ่ะไม่เหมือนตาแรกเลยอุ้ยคูณ50ไม่ได้ใช้ อะไรมาเนี่ย กล้วย ลูกพีช โอ้ ตายกู โอ้ ถ้าเข้าฟรีเกมแล้วกู ลูกอม2อัน เอ้ย ยังเข้าอีก จัดไปดีครับ <coughs> กิงกริง จับตาดู โอ้โหได้บวก5หมุนว่ะชิวๆว่ะกล้วย ลูกพีช อุ้ยขาดแต่ลูกอมสีน้ำเงินนะ กล้วยมาคูณ2ครับ คูณ8 80กล้วยแก้ว แตงโม อะไรอีกไหมเนี่ยมองยากว่ะ โอ้โหแตงโม ขอลูกเมื่อกี้กำลังจะบอกขอลูกอมอีกสักลูกนะ เชี่ย เอาได้หมุนเพิ่มคุณผู้ชมได้ฟรีอีก5หมุนแล้วครับ แม่งได้หมุนเยอะว่ะดอกนี้ เอาคูณ16ไม่ได้ใช้ว่ะเป็นอะไรวะเนี่ย ลูกยิ้มอมยิ้มสีเงินสีชมพู องุ่นต่อ โหลูกอมมา2อัน ชักจะไม่ดีแล้วแฮะ กล้วย องุ่น ลูกพีช แตงโม คูณ8ว่ะ เอ้า16ว่ะเมื่อกี้ เฉย ไป 1,248 ตามของเดิมคืนด้วยนะคุณผู้ชมทุน 13,000 สีน้ำเงินกับกล้วย โอ้โห12โอ้โหคูณ22โอ้โหเหี้ยคูณ10แล้วมันไม่ยอมให้อ่ะไม่ยอมไหลอ่ะคุณผู้ชม เรียบร้อย เหวอเลยดอกนี้เหวอ โอเค เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้นะด้วยใครอยากเห็นนะเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกก็ได้แต่สำหรับวันนี้ Sweet Bonanza แม่งไม่โอเคว่ะ เล่นมา10 นาทีนะยังไม่ได้แม้แต่แบบนิดเดียวเลยเสียไปด้วย 3,000 โอเคเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ
โอ้เซโอ้วันนี้กูจะมาเลี้ยงกบอบอบเดอะบอยเซเฮดบุรีเกนดิเซบุเฮียอันเดบอยเซเฮดจักแบบโพเจเดบอลชิสฮูเบลสบูกิซาแค่เดบอลบเอาเซเฮ้โซคิดโบกีซาบฮอดีบูเซเฮ้โกแบบพันพุทธคุกเกเฮ้อยากกินละตะกะแตนทอดโย